สวัสดีครับทุกท่านครับเมื่อนี้นำพาทุกท่านมาชมบรรยากาศการแข่งขันเรือยาว สนามสวนป่าหินสอ ตำบลบุงมะแรงอำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีครับ เมื่อนี้เมื่อแรกครับแข่งขันเรือยาวประเภทบ่เกินสิบสองฝีพาย นี่ครับทีมงานที่ เพิ่นหมายมั่นปั้นมือว่าจะได้แชมป์ครับมื้อนี้นะครับ คนนี้นี่เขาเคยเห็นสมัยไปโยลาสีสไลเพิ่นว่าเพิ่นสิได้แชมป์และก็ได้แชมป์อีหลีแต่มื้อนี้มาพายเรือขนาดใดครับ
งานสิบสองครับ
เรือสิบสองแม่นบ่ครับ
ครับผม
มื้อนี้ส่งสิบ่ห่าวปานใดคือสิบ่ได้แชมป์ดอกเนาะหรือจังไดครับ
ก็ แพ้ชนะเป็นเกมกีฬาครับผม
อ๋อ
เน้นเสืองามครับ
อ๋อมื้อนี้มาเน้นเสืองาม
ครับผม
โอ้นี่ก็นี่ก็เน้นเสืองามคือกันบ่ครับ
แม่นครับ
มีส่วนร่วมแต่บ่เน้นชัยชนะเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นครับ
โอ้เน้นเน้นชุดเอว่าเนาะ
ครับ
เน้นเขาร่วมครับ
อ๋อเน้นเขาร่วม
ชุดจริงใจครับ
อ๋อชุดจริงใจเน้นหมวกเน้นหยังไปสิละหัว
ครับครับ
ดีนี่หัวหน้าเพิ่นเบงเลยเดี๋ยวถามหัวหน้าเพิ่นกันมันมันเบงไดครับมื้อนี้
ครับวันนี้ครับสู้ๆไปกันครับผม
อ่าสู้ซะก่อน
วันนี้พี่แต่ของแท้ครับ
วันนี้วันนี้ชุดใหญ่มากประกบครับ
อ๋อมื้อนี้ชุดใหญ่มาประกบ
ครับผม
คาดว่าสิสุกคุ้มตาเขียวแล้วเนาะมื้อนี้ อ่าครับนี่มื้อนี้สนามแข่งขันเรือยาวเอ่อเรือขนาดบ่เกินสิบสองฝีพายมือแรกนะครับอยู่ที่ อยู่ที่ สวนป่า
ท่าหินสอ
หินสอครับสว่างวีระวงศ์นั่นบรรยากาศย่ำเศร้าๆมาให้ทุกท่านได้ชมครับ